สาวมินพีชญา เลิกกับแฟนไฮโซแล้วยอมรับชอบผู้ชายแบบโอ๊ตปราโมทย์ก่อนอื่นนะคะต้องบอกเลยเลยค่ะว่าไม่นานมานี้เนี่ยถูกจับตามองอย่างมาก ความสัมพันธ์ในเรื่องของความรักสำหรับสาวมินพีชญา ก่อนหน้านี้เองข่าวลือออกมาบอกว่าเจ้าตัวนี้เลิกลากับแฟนหนุ่มไฮโซ หลังจากที่คบหากันมามากกว่า 5 ปีค่ะ เนื่องจากว่าพักหลังมานี้ไร้โมเมนต์หวาน และทั้งคู่เองเนี่ยก็ได้มีการโพสต์รูปและแคปชั่น ซึ่งถือได้ว่าเป็นการตอกย้ำสถานะความโสดอย่างชัดเจน ล่าสุดทางด้านของมินเองออกมาเปิดเผยถึงความรักผ่านทางรายการ The Diver นะคะ บอกว่าก็โสดแล้วนะ และก็ได้พูดเป็นที่แรกเลย ไม่เคยให้สัมภาษณ์ที่ไหน โสดมาสักพักแล้ว และไม่ต้องถามนะ แค่อยากจะบอกว่าชีวิตเรากำลังจะ move on เราไม่พูดถึงอดีตดีไหม ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่สาวมินออกมาเปิดเผยค่ะ